ชื่อหลินนะคะ Jittima Lynn Napawan with นภวรรณ Loan Team นะคะทำไมดิฉันถึงคิดว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถึงจะเป็นปีที่ดีมากๆเลยสำหรับการซื้อบ้าน เวลาที่เราจะซื้อบ้านนะคะ ถ้าเราอยากจะได้ดีลดีๆนะคะ เราก็ต้องพยายามซื้อในจังหวะที่ว่าเราไม่มีคู่แข่งนะคะ ซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในตลาดน่ะสูงมากๆนะคะ ซึ่งทำให้คนซื้อหลายๆคนเนี่ยกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะออกมาซื้อบ้าน ซึ่งก็สามารถทำให้เราสามารถต่อรองกับเจ้าของบ้านที่เราซื้อได้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอ closing cost assistance นะคะ หรือไม่ก็คือขอให้คนขายเนี่ยช่วยออกเงินเพื่อที่จะจ่ายให้ interest rate มันต่ำลงนะคะ เพื่อจะซื้อ rate ให้ต่ำลงนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าราคาที่เราซื้อบ้านนะคะ พอเรา offer ไปแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่ว่า interest rate เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดต่ำลงนะคะ เราก็สามารถที่จะ refinance แล้วก็ทำให้ อัตราดอกเบี้ยบ้านของเราเนี่ยมันลดลงได้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ถ้าใครสนใจนะคะกำลังมองหาบ้านอยู่เอ๊ะจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะคะ ก็ลองโทรมาปรึกษาดูนะคะ แล้วก็ยินดิฉันหลินนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ